หนึ่งเลยนะครับ ก็ จากภาพที่เห็นนะครับเห็นไหมฮะก็ไม่ว่าจะสีสันรูปร่างสวดทรงนะฮะรุ่นก็เป็นรุ่นรถตลาดยอดนิยมที่ เรียกว่ามีเต็มท้องถนนเมืองไทยนะครับ ก็ไม่ต้องไปกังวลว่าอะไรจะไม่พอศูนย์บริการจะไม่มี มีทุกอย่างครบครับนะฮะ ดูแลบำรุงรักษาก็สะอาดนะครับรถก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากๆไม่ว่าท่านจะไปทำใช้งานเป็นประจำวันเป็นรถคันแรกรถคันที่1รถคันที่2รถคันที่3อะไรก็แล้วแต่นะครับผมมองว่า รถเดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นเหมือนแกดเจ็ตนะเราเอามันไว้เพื่อ สร้าง อำนวยความสะดวกให้กับเรานะครับจะรถใหม่รถเก่ารถมือสองก็ ถ้าเราดูแลรักษามันแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของ inner มากกว่านะครับ ถึงมันจะป้ายแดงวันพรุ่งนี้มันก็ไม่ใช่ป้ายแดงนะฮะก็มันอันนี้มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับความสิ้นเปลืองมันก็มี จุดของมันอยู่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับมันก็อยู่ที่เราบางคนขยันออกรถใหม่ป้ายแดง เราไปมองเห็นโอ้ เอาตังมาจากไหนคือต้องดูเหมือนกันนะ บางทีมันไม่ใช่เงินเขาผมพูดในที่นี้มันหมายถึงว่าบางทีเขา ทำบริษัทเขาใช้เงินบริษัทซื้อลงทะเบียนเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทเขาพวกนี้เขาก็จะเปลี่ยนรถบ่อยๆเทิร์นรถบ่อยๆเพราะมันเป็นหักเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทเข้าใจไหมครับแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะ โอ้โหมีเงินมาซื้อรถใหม่ๆบ่อยบางทีมันเป็นภาพลักษณ์ทางธุรกิจมันเป็นโลกของทุนนิยมนะครับถูกสร้างกันขึ้นมาแบบนี้มันก็เลยต้องมีผลลัพธ์แบบนี้นะครับแล้วก็บางคน เน้นรถเก่าเขาก็ อยากไม่อยากลงทุนไม่อยากผ่อนไม่อยากอะไรเขาก็ซื้อเงินสดเขาก็เอามาแต่งมาทยอย